พี่ชาลีพี่ชาลี
แต่ว่า
you กริปโต where
โอ้โห
아 real อะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 
อ่ะพี่ชาลี
เดี๋ยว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 
you why ชาเย็นกริปโต
wait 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 wait
trash มากมาก
wait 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 wait
why ก ริปโต
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น wait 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 ก่อน wait ก่อนชิบหายแล้ว
What the fuck?
เน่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 โอ้อ่ะ sorry sorry คือจะบอกว่าบอกก่อนว่าชายเย็นชายเย็นเน่เน่
อ๋อพี่พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ คือจะบอกว่าคือใช้อ่ะที่เคยใช้อ่ะไอ้ที่ติดหลังโทรศัพท์แล้วปึ๊กปักปึ๊กปักเนี้ยมันแม่ง
Where? ไปได้
ปุ๊บปังปุ๊บปังย่าย
มันใช้ชีวิตไม่ได้เลยชายเย็นพี่ใช้ชีวิตไม่ได้เลยพี่เนี่ยพยายามจะติดของน้องทุกวันทุกเวลาแล้วแต่ใส่กระเป๋าปุ๊บแม่งหลุด
อ่าทุกค
ใส่กระเป๋าปุ๊บติดแล้วชีวิตพี่อ่ะต้องขึ้นเลยขึ้นรถ
น พี่ชาลี trash ชาเย็นกริปโต
ขึ้นเครื่องบิน ขึ้นรถ buggy ชายเย็น you know มันหลุด Hey because you
พี่ชา ลี trash ชาเย็นกริปโต
hey hey remember ชายเย็น you remember you ตั้งสติดีๆ you remember ป่ะว่า you make for me yeah
อืม
and you forget scotch tape you remember red scotch tape ภาษาอังกฤษอะไรวะ
กลูป่ะพี่กลู
glue อะ you forget glue เออ ไม่อธิบายให้เขาเข้าใจดิน้องอะมันติดแบบติดแบบหลวมๆไว้ให้เพราะว่ามันมีไอ้กาวสีแดงที่แบบว่าน้องจะ
อ๋อติดหลวมๆไว้ให้
ทุกคนพี่ชาลีตอนนี้ตกใจใช่ไหมพี่ชาลีตอนนี้แรปเปอร์แรปเปอร์
ติดแต่น้องอะไม่ยอม ไอ้สัญญาณไม่มีเลยว่ะไอ้เหี้ยก้าวขึ้นมึง
ตกใจตกใจ
อะไรอ่ะอ่าอ่า
เนี่ยบอก
ชาเย็นอะ make for ชาลี but ชาเย็น forget glue red
Where? Where are you? 찰 리 where?
Where are you
찰리님 봐봐. 내가 잘못한 게 아니고 찰리 님 이 잘못 한 거 잖 아.
아니 잠 깐 만. 잠 깐만 잠깐만. 찰 리님. 아니 이거는
ชาเย็น forget red tape
I remember.
อ่า because you ชาเย็น
นี่มันใจเย็น
아니 근 데
어, 내 가 잘못했다. 이거. 아, 진짜 왜 그래, 자꾸.
เฮ้ยเอาก็ใช่ใจใจไงจินนี่
ใช่
you alive เอ่อ B K K two P M yeah
ใช่
B K K two P M ปุ๊บ you you eat it and come my studio okay
โอเคจริงจริง
จริงจริงจริงๆ
Come studio จริงจริง
yes airport ปุ๊บ
easy easy ก็
you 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 มากับใคร you you with mom your family หรือว่า alone
อ๋อจริงจริง
เนาะจริง ๆ อะไรกูพูดกูโง่อะไรขนาดนั้น
จริงจริงจริงโอเค
ไม่ you you come you you come Thailand with who
with who อ๋อจินนี่คือ my friend he
come come your friend come come อ่าพอ you อะไร B K K ปุ๊บ you ปานคูบอลโอเค
โอเค
อ่า
easy go
ยี่สิบเก้า
โอเค
my studio อืม
โอ้
เออ
โอเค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 
คิดถึงคิดถึง
โอเคเข้าใจอืม
you know
yes เข้าใจ
miss you มากมาก
อ๋อ me too คิดถึงมากมาก
ๆมันตบไม่ใช่ตบมือมึงเตรียมเลย การบ้าน วันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าต้องมีเพลงจินนี่
Easy go.
เออ Yes.
Easy go.
how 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 many days stay Thailand?
찐니 어 잠깐만. 어 찐니 nine days stay.
หืม
까우 까우 stay. 까우.
โอ้เก้า day
ครับโอ้
เก้า
Wow.
เขาอยู่เก้าวัน
day stay Thailand สบาย
Long time stay. จริงๆ
โอเค
잠깐 만.
come come บอลแล้ว and make new song new song จินนี่ and แล้วก็ถ่าย เอ็ม วี เลย เดี๋ยวมีถ่ายเอ็ม
ได้เลยได้เลยอ่ะจะโลมากกว่าผมได้นะ
วีเลย อ่า
ได้
เฮ้เฮ้เฮ้
오!
เออ you know your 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 music video อ่ะ now finish finish
Finish?
ย่าแต่ว่า
피 찰리, 피찰리, you 그립톡 where?
โอ้โห
아, real. 아, liar.
เดี๋ยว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 
아, 피찰리.
เดี๋ยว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 
You why Thailand 그립톡 trash 막막
wait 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 wait
why 그립 톡?
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น wait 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 ก่อน wait ก่อนชิบหายแล้ว
What the fuck?
โอเคนี่นี่นี่โอ้อ่ะ sorry sorry คือจะบอกว่าบอกก่อนว่าชายเย็นชายเย็นนี่นี่
อ๋อพี่พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ คือจะบอกว่าไทยอ่ะที่เคยใช้อ่ะไอ้ที่ติดหลังโทรศัพท์แล้วปึ๊กปักปึ๊กปักเนี้ยมันแม่ง
Real. ไปได้
뽀빵뽀빵 야!
มันใช้ชีวิตไม่ได้เลยชายเย็นพี่ใช้ชีวิตไม่ได้เลย พี่เนี่ยพยายามจะติดของน้องทุกวันทุกเวลาแล้ว แต่ใส่กระเป๋าปุ๊บแม่งหลุด
ทุกค
ใส่กระเป๋าปุ๊บติดแล้วชีวิตพี่อ่ะต้องขึ้นเลยขึ้นรถ
น พี่ชาลี trash ไทย그립톡
ขึ้นเครื่องบิน ขึ้นรถ buggy ชายเย็น you know มันหลุด Hey, because you
พี่ชา ลี trash ไทย그립 톡
hey hey remember ชายเย็น you remember you ตั้งสติดีๆ you remember ป่ะว่า you make for me, yeah, and you forget Scotch tape. You remember red Scotch tape ภาษาอังกฤษอะไรวะ
กลูป่ะพี่กลู
glue อะ you forget glue เออ ไม่อธิบายให้เขาเข้าใจดิน้องอะมันติดแบบติดแบบหลวมๆไว้ให้เพราะว่ามันมีไอ้กาวสีแดงที่แบบว่าน้องจะ
อ๋อติดหลวมๆไว้ให้
ทุกคนพี่ชาลีตอนนี้ตกใจใช่ไหมพี่ชาลีตอนนี้แรปเปอร์แรปเปอร์
ติดแต่น้องอะไม่ยอม ไอ้สัญญาณไม่มีเลยว่ะไอ้เหี้ยก้าวขึ้น
ตกใจตกใจ
อะไรอ่ะอ่า Why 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 run? พี่ชาลี
또 또 또 run한다 run한다 또 again run again run again run 어
พี่ชาลี빨리 붙이라고 이거
ฮาจอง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 
พี่ชาลีพี่ชาลี빨리
Hello.
이거 붙여. 이거 빨리 붙이라고요.
พี่พี่พี่ฮาจอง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 
그리 고
응.
you rem you remember you with ชายเย็น and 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 ชายเย็น
아
make for me อ่ะ
응.
ชายเย็น forget อะไรนะ
อ่ะกลู
glue red glue
아 진짜 무 슨 글 로야.
ชายเย็น forget Oh, no, not funny. you you
เปิดคำให้หน่อยพี่
you ฮาจอง you remember
กาวกาว
응, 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 응.
กาวที่เตะ แต่ก็เทปว่ะ ใช่
ชายเย็นอ่ะ make for ชาลี but ชายเย็น forget glue red glue.
Where? Where are you?
Where are you?
찰리, where?
찰리님 봐봐. 내가 잘못한 게 아니고 찰리 님이 잘 못한 거 잖 아.
아니, 잠 깐 만. 잠 깐만, 잠깐만. 찰 리님. 아니, 이거는 니 glue don't need.
수빈, 수빈, you พรุ่งนี้ go to 쿠본. 수빈, you go to 쿠본 and 피찰리 glue. You go to 쿠본. Glue buy เข้าใจคะ
ฮาจองฮาจอง
You go to 쿠본 พรุ่งนี้จริงๆ 제발.
You know you know สกอตเทป
You go to 쿠본
You know ส กอตเทป
and you buy glue and 피찰리.
เทป you you know tape
เข้า ใจครับ
You know tape
어, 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 어.
You remember ชาเย็น forget red tape
I remember.
อ่า because you ชาเย็น
นี่มันชาเย็น
아니 근 데
어, 내 가 잘못했대. 아, 진짜 왜 그래, 자꾸.
아니 이거 필요 없다고. 이거 glue 필요 없는데?
아, 진짜 후원자 또 하지 마. 아, 진짜. 어.
Glue 필요 없다고 요.
아, 진짜. 아, 머리 아파.